ดอกไม้ทัดหู ภาษารักแห่งเกาะฮาวาย ที่จะบอกไว้ว่าเธอคนนั้นหัวใจเนี่ยมีเจ้าของแล้ว คุณเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมครับว่าผู้หญิงที่เกาะฮาวาย ถ้าใครเนี่ยทัดดอกไม้ที่หูซ้ายแล้วเนี่ยแสดงว่าหัวใจของเธอมีเจ้าของแล้วเรียบร้อย ฮาวายนะครับไม่ใช่เกาะสวรรค์สำหรับนักท่องเที่ยวเพียงอย่างเดียว แต่ดินแดนนี้ยังเต็มไปด้วยความเชื่อและสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมอีกมากมายเลย ดอกไม้เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ความสวยงาม แต่เป็นภาษาของหัวใจครับ ผู้หญิงที่ทัดดอกไม้ไว้ที่หูขวาเนี่ยแสดงว่าเธอกำลังโสดและเปิดรับความรักอยู่ แต่หากผู้หญิงคนไหนนะครับทัดดอกไม้ไว้ที่หูซ้ายเนี่ยแสดงว่าหัวใจของเธอเนี่ยมีคนเนี่ยเข้าไปจับจองพื้นที่แล้วเรียบร้อย ในอดีตนะครับดอกไม้เนี่ยมีความหมายลึกซึ้งมากเลยในวัฒนธรรมของชาวฮาวาย ชาวฮาวายนะครับมีการมอบพวงมาลัยเลนะครับซึ่งเป็นพวงมาลัยดอกไม้เนี่ยให้กันในวันแต่งงาน เพื่อแสดงถึงความรักและก็สายใยที่จะไม่มีวันขาดออกจากกัน หญิงสาวนะครับที่ทัดดอกไม้ไว้ที่หูซ้ายเนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าเธอเนี่ยมีเจ้าของแล้วและไม่พร้อมเปิดรับใคร หลายครั้งนะครับที่ความรักอาจจะไม่ได้สื่อออกมาในลักษณะของภาษาพูด แต่ว่าออกมาในรูปแบบของสัญลักษณ์ต่างๆ และสำหรับชาวฮาวายเองเนี่ยการทัดดอกไม้ไว้ที่หูซ้ายหรือหูขวาเนี่ยเป็นภาษาที่อ่อนโยน ในยุคปัจจุบันนะครับชาวฮาวายก็ยังคงใช้วัฒนธรรมนี้ในการบ่งบอกความพร้อมในการเปิดรับความรักอยู่เหมือนเดิม ผิดกับประเทศไทยในยุคสมัยอยุธยานะ หากผู้หญิงคนไหนเนี่ยมีการทัดดอกไม้ไว้ที่หูเนี่ยถือว่าเป็นกิริยาที่ไม่เหมาะสมครับ และอาจจะมีการพูดได้ว่าหญิงคนนั้นเนี่ยเป็นหญิงงามเมือง ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนสวยนะครับ แต่หมายถึงว่าเขาเป็นคน การทัดดอกไม้ในแต่ละสถานที่ก็อาจจะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ ดังนั้นไปอยู่ที่ไหนเนี่ยก็ต้องเรียนรู้และรู้จักวัฒนธรรมของเขาเช่นกัน สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยไม่ใช่สัญลักษณ์นะครับ แต่คือหัวใจที่มั่นคงและซื่อสัตย์ต่อกัน แล้วคุณล่ะเคยเห็นภาษารักที่ไม่ต้องพูดในวัฒนธรรมไหนบ้าง ลองคอมเมนต์มาแชร์กันนะครับ